ช่วง รู้ก่อนรวยกว่า
เรื่องของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยก็คือถ้าเราใช้วิธีการบริหารควบคู่ระหว่างทองคำแท่ง กับ Gold Future ที่ซ้อนกันอยู่ในรูป ฉะนั้นโดยวิธีนี้เนี่ย พูดง่ายๆว่าถึงแม้ทองตอนนั้นที่เราซื้อ หมื่นห้าพัน เนี่ย มันจะลงมาเหลือ หมื่นสี่พัน เนี่ย ขาหนึ่งกำไร คือฝั่ง Gold Future ที่เราทำ Short Position เอาไว้ อีกขาหนึ่งขาดทุน ฉะนั้นไม่ว่ามันจะตกลงไปเท่าไหร่เนี่ยเราไม่ต้องกลัวแล้ว เขาเรียกว่าเป็นภาวะ hedging หรือเป็นการบริหารความเสี่ยงแบบหยุดภาวะขาดทุนแต่ไม่ได้ยอมรับภาวะขาดทุน หรือถ้ากลับกัน พอขึ้นปุ๊บไอ้ขาหนึ่งก็ ขาดทุนขาหนึ่งก็กำไร แต่มันก็ออฟเซตกันอีกทีฮะ มันก็ไม่ได้กำไรมากขึ้น ฉะนั้นวิธีนี้จึงเรียกว่า hedging จำให้ดีนะครับขาหนึ่งต้องเป็นซื้ออีกขาหนึ่งต้องเป็นขาย ออฟเซตกันในเวลาเดียวกัน ฉะนั้นการป้องกันความเสี่ยงดีอย่างไรก็คือหนึ่ง ก็คือจากการแกว่งของราคาทองคำเนี่ยเรารู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่เราก็จะสามารถ ใช้เงินน้อยสิ่งที่สำคัญถึง Gold Future ที่มาช่วยแล้วพวกเรายังใช้กันไม่เป็นก็คือใช้เงินน้อยในการป้องกันเงินจำนวนเยอะ เมื่อกี้เราใช้เงินแสนห้าไอ้ล้านห้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้ Gold Future เราใช้เงินเคียงแสนห้าเราซื้อได้สอง contract อันนี้ก็เหมือนกัน Gold Future เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการซื้อประกันชีวิตให้ทองคำแท่ง โดยใช้เงินน้อยกว่า และเงินมันก็ไม่ได้หายไปไหนหยุดไปก่อนคือภาวะแบบนี้ มันไม่รู้ว่ามันจะเอาไงก็ใช้ Gold Future ช่วย